เข้าสู่ช่วงมองเมืองเหนือหรือว่าช่วงอูจ๋าในรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือนะครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้านี้แล้วนะครับมันจะมีพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตพื้นที่ภาคเหนือนะครับรายละเอียดของเปิ้ลจะมีอย่างใดพ้องนะครับ แล้วก็เปิ้ลมีความพร้อมในการจะจัดพิธีอย่างใดวันนี้เราจะได้อู้จากับ2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกครับก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ชาตรีมณีโกศลท่านเป็นรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงใหม่นะครับ
สวัสดีครับ
แห่มท่านหนึ่งนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรศักดิ์นุ่มมีศรีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงใหม่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับใกล้เข้ามาขนาดแล้วนะครับเนาะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
หลังจากที่เปิ้ลมาได้รับพระราชทานมาหลายปีเหมือนกันนะครับปีนี้สมจิตสมใจแล้วครับที่บัณฑิตเปิ้ลจะได้รับพระราชทานปริญญาบัตรเข้าสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
ถือว่าจบโดยสมบูรณ์แบบแต่ก่อนที่เราจะไปอู้จ่าถึงรายละเอียดของการจัดพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรให้สอบถามท่านอาจารย์ครับว่าพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ที่มีต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือเนี่ยเป็นจะได้กันพ้องขอให้ท่านอาจารย์ได้ช่วยให้หมู่เฮาได้รับหูรับทราบสักหน่อยเถอะครับ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ สำหรับพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงทั้งสองพระองค์นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก่อน
ครับ
นะครับ ชื่อของสถาบันเฮาคือมหาวิทยาลัยราชภัฏ คำว่าราชภัฏนี่เป็นนามที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานให้
โอ้ครับครับ
นะครับ ซึ่งคำว่าราชภัฏเนี่ยแปลว่าคนของพระราชานะครับ เพราะฉะนั้นหมู่เฮาชาวราชภัฏทั้งหลายนะครับไม่ใช่เฉพาะเขตภาคเหนือนะครับ ราชภัฏทั้งประเทศเนี่ยมีความภาคภูมิใจครับว่าเราเป็นคนของพระราชา
ครับ
แล้วก็เป็นข้าของแผ่นดินนะครับ อันนี้พระองค์ได้ทรงพระกรุณานอกจากจะจื้อแล้วยังได้พระราชทานตราพระราชลัญจกรตราประจำพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่
อืม
9 ครับ
ครับ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งประเทศครับ
อ๋อ
นะครับ อันนี้ซึ่ง ก็ เป็นพระคุณอันที่สูงสุดครับ หามาได้นะครับว่าที่เราได้ตราประจำพระองค์ตราของในหลวงมาเป็น ตราประจำสถาบันเฮานะครับ อันนี้ของในหลวง รัชกาลที่ 9 ซึ่งในการนอกจากนี้แล้วพระองค์ยังโปรดให้ในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งสมัยที่ดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ เสด็จเป็นผู้แทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏอย่างต่อเนื่องครับนะเขายัง
ครับ
ครั้งนี้นะครับของราชภัฏภาคเหนือเนี่ยพระองค์เสด็จมาจะเป็นครั้งที่ 87 แล้วครับ
โอ้โหเมื่อนานแล้วนะครับเนาะ
ซึ่งพระองค์ได้ครับเสด็จมาเนี่ยนานกว่า 30 ปีครับ
ครับ
พระองค์ก็ในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็มีพระมหากรุณาธิคุณนะครับบ่ได้ นะครับบ่ได้ละเว้นในพระราชกรณียกิจที่จะมาพระราชทานปริญญาบัตรให้กับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 10 ครับ พระองค์ท่านยังมีพระราโชบายทางด้านการศึกษานะครับ
ครับ
ถึง 4 ประการครับ ที่อันเฮาได้น้อมนำมาเป็นแผนยุทธศาสตร์ของราชภัฏนะครับ พระองค์ท่านบอกว่าการศึกษาเนี่ยอยากสร้างให้คนไทยมีคุณลักษณะที่สำคัญ 4 ประการ
ครับ
ประการที่ 1 คือมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง อันที่ 2 คือมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและเข้มแข็ง อันที่ 3 คือมีอาชีพมีงานทำและอันที่ 4 คือเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยครับ จากพระราโชบายทั้ง 4 ประการนี้นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏก็ได้น้อมนำมาเป็นแผนยุทธศาสตร์ พัฒนาราชภัฏ 20 ปีครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
ทั้งสองพระองค์นะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่ 9 จนถึงรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าท่านได้ทรงพระกรุณาเมตตากับหมู่เฮาชาวราชภัฏอย่างต่อเนื่องครับ
ครับนี่คือพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ที่มีต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับการจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือเนี่ยเขาจะมีขึ้นในวันที่ 8 ถึง 11 ธันวาคมนี้แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งจะจัดขึ้นที่หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติที่ใกล้ๆตังแม่ริมแม่แตงเนาะ
ครับ
หอยต่อตังปูนเปิ้นห้องว่าสลวงนี่กะครับ
ใช่ครับ
นะครับความพร้อมของการที่เราจะจัดพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรนี้เป็นจะได้แล้วพ่องครับในตอนนี้
ผมขออนุญาตเรียนนี้ครับว่า หลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยได้รับทราบหมายกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ
ครับ
มหาวิทยาลัยก็ได้เตรียมการตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในฝ่ายต่างๆนะครับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับ
ครับ
หลังจากนั้นมาในวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับทางพลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พร้อมคณะก็ได้ลงมาสำรวจพื้นที่นะครับตรวจสอบความพร้อมของเราว่าได้เตรียมความพร้อมเรื่องอะไรอย่างเรื่องอาคารที่พักผู้ปกครองที่พักบัณฑิตหอประชุมที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับหลังจากนั้นเปิ้นก็ได้ให้คำชี้แนะต่างๆนะครับทางมหาวิทยาลัยก็ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขพัฒนามาต่อเนื่อง นอกจากนี้แล้วทางจังหวัดเองโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้ลงไปตรวจพื้นที่ 2 ครั้งครับครั้งแรกก็คือเมื่อวันที่
ครับ
23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วก็ครั้งที่ 2 คือแต่คืนนี้บ่ได้ครับคืนที่ 30 นะครับท่านก็ได้ลงมาตรวจพื้นที่ว่าดูความพร้อมอย่างให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความพร้อมของมหาวิทยาลัยนี่เราพร้อมนะครับเพราะเตรียมการมาแล้วก็อาศัยว่าบรรดาผู้ปฏิบัติงานเรามีประสบการณ์ละนะครับเพราะฉะนั้นเราพร้อมที่สุดที่จะเป็นเจ้าภาพในการรับพระราชทานปริญญาบัตรของราชภัฏภาคเหนือครั้งนี้ครับ
โอ้ ครับ ครับท่านอาจารย์ครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยบัณฑิตถ้าจะหนักกว่าครั้งก่อนๆเพราะว่าหลายๆปีที่เปิ้นยังไม่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรก็จะมารับในปีนี้เหมือนกันมั้งก็ครับ
ครับ ครับ แม่นครับ แม่นครับ นะครับ
สถานที่นี้รองรับได้เนาะตึงบัณฑิตตึงในส่วนของญาติพี่น้องผู้ปกครองที่จะมาให้กำลังอกกำลังใจกันเนี่ยนะครับพอจะมีกำหนดการก็ครับว่า
ครับ
ในช่วงวันใดระหว่างวันที่8ถึง11นี่มหาวิทยาลัยราชภัฏที่ไหนเปิ้นจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรพ่องเนี่ยครับ
ครับก็ในส่วนของกำหนดการนะครับก็คือวันที่ 8 นะครับก็จะมีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับในส่วนของวันที่
ครับ
9 ก็จะมีพิบูลสงครามแล้วก็มีอุตรดิตถ์ครับแล้วก็วันที่ 10 มีเชียงรายกับกำแพงเพชรนะครับแล้วก็วันที่ 11 เป็นนครสวรรค์กับลำปางนะครับก็มีทั้งหมดอยู่ 4 วันด้วยกันครับ
ครับ4วันมีมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือนี่ทั้งหมด
8
8 แห่ง
8 แห่งครับ 8
ครับ
นะครับ8 แห่งด้วยกันคนถ้าอาจารย์รวมๆแล้วถึงญาติพี่น้องน่าจะเป็นหมื่นหลายหมื่นอยู่ก็ครับ
แห่งครับ
ครับ
ถ้าจะมาที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับเรื่องของความพร้อมอาคารสถานที่จอดรถอะไรอย่างต่างๆนี่บริการเรียบร้อยเต็มที่นะครับเนาะอาจารย์เนาะ
เรียบร้อยครับพร้อมเต็มที่ครับปีนี้เราเตรียมการก็เนื่องจาก เข้าใจว่าพระองค์ท่านจะเสด็จเยี่ยมประชาชนตัว
ครับ
นะครับได้มีการจัดเตรียมพื้นที่ต่างๆที่จะให้ประชาชนได้เฝ้ารับเสด็จอย่างเต็มที่ครับพร้อมครับ
ครับ ครับถ้าเกิดว่าบัณฑิตกาหรือว่าผู้ที่สนใจเปิ้นอยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในเตื้อนี้เปิ้นจะสามารถมีช่องทางใดที่จะติดตามได้พ้องครับ
ก็ติดตามได้ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับก็คือติดตามช่องทางทางเว็บไซต์
ครับ
ของมหาวิทยาลัยของเรานะครับก็คือ www.cmru.ac.th นะครับก็นี่คือ1ช่องทางนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือติดตามทาง Facebook นะครับก็เป็น Facebook ที่ชื่อว่าพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับก็จะถือว่าเป็น2ช่องทางที่เราเตรียมไว้ให้ ผู้ปกครองบัณฑิตแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายได้ติดตามครับ
ครับแล้วก็ตั้งข้อมูลข่าวสารตั้งสื่อต่างๆเนี่ยก็จะได้นำเสนอนะครับเนาะ
ครับ ครับ
จะได้ให้กำลังใจบัณฑิตแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือในวันดังกล่าวตัวนะครับ 8-11 ธันวาคมนี้ท่านผู้ชมครับก็มีแหมโครงการหนึ่งที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมกับท่านอาจารย์ครับเป็นโครงการที่น่าสนใจนั่นก็คือการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัย
ครับ
ราชภัฏเจียงใหม่ครับบัดเดี๋ยวนี้เรามีโครงการอย่างพ่องที่จะขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาของท้องถิ่นเราเนี่ยครับ
ก็ตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมานะครับทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับทั่วประเทศนะครับก็ได้นำพระราโชบายทางด้านการศึกษานะครับเป็นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชกาลที่ 10 นะครับมาใช้ในการเป็นแกนหลักในการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ซึ่งพระราโชบายนี้ต้องการให้นักศึกษาของเราเนี่ยทุกคนเข้าใจถึงปัญหาของท้องถิ่นแล้วก็สามารถนำปัญหาของท้องถิ่นมาวิเคราะห์ แล้วก็นำเสนอเป็นแผนงานในการแก้ปัญหาร่วมกับทุกๆภาคส่วนที่อยู่ในท้องถิ่นได้ครับ
ครับ
ก็ โครงการหลักๆที่เราทำก็คือเราชื่อว่าเป็นวิศวกรสังคมครับซึ่งโครงการวิศวกรสังคมเนี่ยก็มีหน้าที่ในการที่จะให้นักศึกษาเนี่ยลงไปวิเคราะห์ปัญหาในชุมชนท้องถิ่นนำมา ร่วมกับหน่วยงานต่างๆในชุมชนทั้งประชาชนในท้องถิ่นด้วยในการที่จะ วิเคราะห์ปัญหานั้นแล้วก็วางแผนในการแก้ปัญหา รวมทั้งหลังจากนั้นเพื่อวิเคราะห์เสร็จก็จะนำมาในการที่จะ ดำเนินการแก้ปัญหาร่วมกันกับ
ครับ
ชุมชนท้องถิ่นจนสุดท้ายเนี่ยอาจจะเกิดเป็นนวัตกรรมหรือวิธีการทางสังคมที่สามารถแก้ปัญหาท้องถิ่นนั้นได้ครับซึ่งเป็นโครงการหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้นำพระราโชบายนะครับมาประยุกต์ใช้แล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริงครับ ในส่วนของอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการ การจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจาก การแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสนะครับซึ่ง
อ๋อ ครับ
มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการจ้างงานประชาชนอยู่ประมาณสัก 1,500 กว่าอัตราด้วยกันนะครับซึ่งเป็น
ครับ
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็กลับเข้าไปทำงานใน ท้องถิ่นของเขาครับซึ่งเป็นโครงการที่ทำให้เราได้รับข้อมูลแล้วก็ได้ช่วยเหลือประชาชนในท้องถิ่นอย่างแท้จริงครับ
ครับจะเห็นได้ว่าในบทบาทและก็ภารกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็ราชภัฏเชียงใหม่ของเฮาเนาะก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่นแต๊ๆเลยนะครับเพื่อที่จะให้ ทุกๆท่านนั้นได้เกิดการพัฒนานะครับตะกี้นี้ท่านอาจารย์ก็ให้ข้อมูลไปแล้วนะครับเรื่องของการช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยเนาะสามารถที่จะติดตามทาง Facebook ตัวก็ได้นะครับหรือว่าจะทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ตัวก็ได้นะครับท้ายนี้ครับท่านอาจารย์จะฝากอะไรอย่างถึงท่านผู้ชมอยากจะสื่อสารอะไรอย่างรวมถึงบัณฑิตตัวก็ได้นะครับที่เพิ่นจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้เชิญได้เลยนะครับ
ครับก็จะขออนุญาต ทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าท่านมีเวลานะครับก็ขอเรียนเชิญเข้าร่วมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้นะครับซึ่ง เป็น ภารกิจพระราชกรณียกิจที่พระองค์ท่านได้ เสด็จมาเยี่ยมเยียนประชาชนในเขตจังหวัดเชียงใหม่นะครับส่วนอาจจะต้องขออภัยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับช่วงนี้อาจจะ มีปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดน้อยแถวหน้าราชภัฏนะครับต้องขออภัยด้วยครับก็
ครับ อืม ครับ
ฝากไว้2เรื่องครับ
ครับ
ครับ
ในส่วนของผมนะครับก็จะอยากฝากให้ทางประชาชนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้มาเข้ามาในมหาวิทยาลัยในช่วงของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับก็มีอยู่2ส่วนด้วยกันก็คือเป็นส่วนของโครงการนะครับที่เรานำเสนอไว้ก็คือโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะของเชียงใหม่นะครับแต่ยังมีของอีก8แห่งที่มาร่วมกันจัดนิทรรศการนะครับให้กับประชาชนที่สนใจทั่วไปนะครับและอีกกิจกรรมหนึ่งที่ถือว่าสำคัญก็คือกิจกรรมหน่วยแพทย์พระราชทานนะครับซึ่ง
ครับ
มีการจัดอยู่ที่นั่นนะครับทุกๆวันนะครับซึ่งอยากให้ประชาชนนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าใกล้เคียงนะครับได้เดินทางมาใช้บริการหน่วยแพทย์พระราชทานนะครับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับที่ยังไม่สามารถเดินทางไปยัง โรงพยาบาลที่ห่างไกลได้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นประโยชน์จริงๆครับ ก็เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมของเรานะครับครับ
ครับและวันนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะครับที่ได้มาอู้จากประชาสัมพันธ์ พิธีอันเป็นมงคลที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 ธันวาคมนี้นะครับก็คือการรับพระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือนะครับขอบพระคุณจัดนักเลยครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ